สมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นองค์การสาธารณกุศลที่ส่งต่อความสุข สร้างขวัญและกำลังใจ รวมถึงโอกาสผ่านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ ควบคู่กับการรักษาภาพลักษณ์ที่งดงามของแม่บ้านตำรวจ และเป็นหลังบ้านที่คอยสนับสนุนเคียงข้าง และให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในทุกสถานการณ์ คุณกนกวรรณ พันธุ์เพ็ชร นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ได้มีนโยบายในการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นในการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ และช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน
เขา ก็ถามว่าอยากสุขไหม ลองหุบลมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันและเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบ
โครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจที่มีบุตรเป็นเด็กพิเศษ โดยส่งเสริมให้เด็กพิเศษมีโอกาสประกอบอาชีพ มีรายได้ประจำที่มั่นคง ตามศักยภาพและความสามารถ พัฒนาและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของข้าราชการตำรวจและครอบครัว และช่วยเหลือครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิต หรือบาดเจ็บทุพพลภาพ จากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อตอบแทนคุณความดีของข้าราชการตำรวจ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัว
ฝากขอบคุณท่านผบตรและท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ
บ้านตำรวจ
ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ ทำให้ทุกคนเห็นว่าครอบครัวของหนูนี่ก็สู้มาสิบกว่าปี เพื่ออยากเห็นความสำเร็จของลูก
ท่านได้ท่านได้ทำสิ่งดีๆนี้ดีๆมากเลยครับไม่ทอดทิ้ง
แล้วเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาในครอบครัวเลยค่ะวันนี้
ไม่ทอดทิ้งตำรวจที่ตัวเล็กๆคนหนึ่ง อาจจะ ไม่มีใครรู้จักก็ได้ครับผมแต่ท่านได้เห็นท่านได้มาถึงบ้านเลยครับผมอยู่ร้อยเอ็ดครับผมสุวรรณภูมิท่านก็มาถึงครับผมมาถึงที่เลยครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจนะครับผม ครับผมครับขอบพระคุณท่านผบตรท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจมากๆอีกครั้งครับผมที่เห็นความสำคัญของข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยครับ
โครงการส่งเสริมศักยภาพบุตรข้าราชการตำรวจ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาของบุตรข้าราชการตำรวจที่เรียนดี และประพฤติดีในทุกระดับ และสนับสนุนการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จนสำเร็จหลักสูตร เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ ช่วยเหลือครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้ สมาคมแม่บ้านตำรวจ ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรและภาคเอกชน ซึ่งได้สมทบทุนในการให้ความช่วยเหลือข้าราชการตำรวจและครอบครัว และการดำเนินโครงการต่างๆ อันเป็นประโยชน์ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ในนามของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และขอยืนยันว่าจะนำการสนับสนุนที่ได้รับนี้ ไปทำประโยชน์ ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวตำรวจ อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
กว่าจะเกิดเป็นโครงการทุกๆโครงการที่นำมาเป็นนโยบายในปีนี้นะคะ ก็ได้ผ่านความคิดและก็การพิจารณามาหลายขั้นตอนค่ะ อีกทั้งท่านผบ.ก็ได้กรุณาช่วยให้คำปรึกษา และได้เป็นคนที่คัดเลือกโครงการด้วยตัวท่านเอง โดยเน้นเฉพาะโครงการที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับครอบครัวข้าราชการตำรวจอย่างแท้จริง เพื่อประโยชน์สูงสุดกับครอบครัวข้าราชการตำรวจ และขอให้ทุกท่านมีหัวใจเดียวกันไปกับพี่นะคะ เมื่อมีโอกาสแล้วเรามาร่วมทำประโยชน์ให้ครอบครัวตำรวจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ